ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของต้นพยุงเวียดนามนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นพยุงเวียดนามทั้งหมดนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ ใหญ่นะ ใหญ่ที่สุดของสวนนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้สระน้ำ แต่มันอยู่ใกล้สระ <coughs> มันก็ไม่ใหญ่ทุกต้นนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็ มันก็ไม่เท่าต้นนี้ แต่ว่ามันก็โต โตกว่า แถวที่อยู่ล่างๆที่เป็น เอ่ออันนั้นจะเป็น เป็นทางน้ำผ่านนะครับ เวลาฝนตกมันจะไหลลงข้างล่าง ข้างล่างก็จะไม่โตเท่าข้างบนนะ ก็บ่งบอกถึงว่ามันไม่ชอบน้ำนะครับ ไม่ชอบน้ำที่มัน พื้นที่ที่มัน อ่าแฉะนะ น้ำไหลผ่านอย่างเงี้ย เวลาฝนตกมันอื่นๆน้ำมันจะไม่ชอบนะครับ มันจะไม่โต แต่ถ้าเป็นโนนๆสูงๆเงี้ยมันจะจะโตนะครับ อันนี้ก็เป็น คู่แฝดนะ ผมไว้สองต้นเลยต้นนี้ เกิดมาจากเง่านะครับ ก็เลยไว้สอง ก็ดูว่ามันจะมีแก่นทั้งสองต้นหรือเปล่า หรือมีแก่นเดียวหรือแก่นใหญ่หรือแก่นเล็กนะครับ เอาไว้ศึกษาดูนะครับ อ่ะเราไปดูข้างในกันเลย อันนี้ก็ ยังไม่ได้ตัดนะครับ ปล่อยไว้ ให้มันผ่านหน้าแล้งไว้ก่อน ช่วงนี้ก็หมดฝนแล้วนะครับ หมดฝนแล้วก็ จะเข้าช่วง เป็นหน้าหนาวนะหน้าหนาว จะเป็นหน้าแล้งนะครับ หนักสุดก็จะเป็นเดือนเมษาสงกรานต์นั่นแหละครับที่มันร้อนๆเนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อนยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็มีบางส่วนที่ตัดไปอย่างต้นนี้ สาเหตุที่ตัดก็เพราะว่า ปลายของต้น จะ เขียวๆนะครับถ้าเป็นปลายแห้งๆเหมือนจะผลัดใบอย่างนี้ผมก็จะไม่ตัดจะทำให้ไม้มันชะงัก ไม่โตนะครับ ก็มีบางต้นที่ตัดไปปีที่แล้ว <coughs> มันมันชะงักไปมันไม่โตมันไม่แตกกิ่งข้างบนเลย นะ เดี๋ยวผมพาไปดู ต้นนี้ อันนี้ตัด โตนะครับต้นที่ไม่โตก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยคือตัดไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย นี่รอยแผลนะครับ อันนี้ปีนี้ ตัดไปปีที่แล้ว นี่ปีที่แล้วสองตัดออกสอง ต้นจะไม่โตเลยเนี่ย จะเป็นสภาพนี้นะครับ ถ้าเราถ้ายังไม่ถึง เอ่อ ไม่น่าตัดนะ ไม่น่าตัด ก็อย่าไปตัดมันนะครับ ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อน มันก็จะเป็นสภาพนี้แหละ เนี่ย ดูระยะไกล <coughs> ก็จะไม่สังเกตว่ามันจะไม่แตกกิ่งออกไปนะครับ มันจะอยู่เท่าเดิมหนึ่งปี แต่ต้นที่มันปลายเขียวๆอ่ะ เราก็ตัดได้นะครับ อย่างต้นแบบนี้ เนี่ยปลายเขียวๆ มียอด มียอดอ่อนนะครับ <coughs> ถ้ามียอดอ่อนก็แสดงว่ามันดูด ขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เราก็ตัดข้างล่างออก นี่ผมก็ตัดข้างล่างออก ปีที่แล้วก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่มีแค่นี้นะครับ อันนี้ของปีนี้ ตัดออกไป เวียดนามทั้งหมดนะครับ อายุก็ประมาณ สี่ สี่ปีนะครับ สามปี สี่ปี ฝั่งนี้จะโตนะครับ โตกว่าข้างล่างเยอะเลย เนี่ย อันนี้ตัดออกไป ถ้าตัด ถ้าปีที่แล้วมันมีแค่นิดเดียวมันก็จะโตนะ สังเกตผมสังเกตดูถ้ามันมี อ่า กิ่งที่งอกมาไม่เยอะนะครับ เนี่ยปีที่แล้วตัดแค่นี้ ปีนี้โต เยอะมากเลย โตขึ้นเยอะเลย ไปดูต้นต่อไป มีแฝดก็มีนะครับ ที่เป็นแฝด ก็จะเอาไว้ไม่เยอะนะ มี ต้นสองต้นนี่แหละ ในป่า มีอยู่สองต้น ต้นนี้กับต้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ต้นนู้นนะ ต้นแรกที่ให้ดูไป อันนี้ก็ เอาไว้เป็นแฝดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดนี่ออก แล้วก็ตรงนี้ออก ให้มันเหลือแค่สองนะครับ หลังจากที่มันผ่านแรงไปนะ ใกล้ๆเข้าหน้าฝนนู่นแหละ ถึงจะตัด ที่ไม่โตก็โตไม่ทันเพื่อนก็มีแบบนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าการเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะ อาจจะด้วยสภาพพื้นดินตรงจุดที่ปลูกมันไม่ค่อยมีสารอาหารนะครับ อย่างเงี้ย ต่างกันกับ ต้นนู้นมากเลยเห็นไหม ดูเปรียบเทียบใส่กันนะครับ ได้ครึ่งหนึ่ง ก็คอยดูต่อไปนะครับ ฝั่งนี้ก็แถวนี้ แถวนี้โตมาก โตทั้งแถวเลย เห็นมันเล็กๆนะครับ แต่ว่า กำเอามือจับนี่ หุ้มไม่หุ้มนะครับ เห็นมันเหมือนต้นเล็กๆนะในกล้อง แต่พอมือจับมัน ใหญ่พอสมควรนะครับ อย่างต้นนี้ เพิ่งตัดหญ้าไปเนี่ย ไม่หุ้มละ โคนใหญ่นะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดู นะ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ โคนใหญ่ เพิ่งตัดแต่งกิ่งไป เมื่อ ไม่นานมานี้นะครับ โคนใหญ่ ฝั่งข้างบนนี่จะใหญ่นะครับ แต่ข้างล่างนี่จะเล็กนะ ก็เหมือนที่ผมบอกอะไรมันไม่ชอบน้ำที่แฉะนะ ข้างบนมันน้ำไม่ขังนะครับ มัน ไหลผ่านไปเลย เป็นน้ำไหลผ่านมันโนน ข้างบนจะเป็นโนน ข้างล่างมันจะเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่ลุ่ม ไม่ชอบที่ลุ่ม ชอบที่โนนๆ แต่ก่อนก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาแล้วก็ปรับปรับเปลี่ยน <coughs> ทำเป็น สวนป่านะครับ เป็นที่นา ส่วนข้างบนก็จะเป็นดินทราย ปลูกอ้อย ปลูกมันนะตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นพยุง พยุงไหหลำนะ ข้างบนเนี่ย เออ ตรง ตรงข้างล่างนี่จะเป็นเวียดนามนะครับ อันนี้ก็แถวนี้เริ่มจากแถวนี้แหละ เป็นพยุงไหหลำทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยเนี่ย เริ่มจากแถวนี้ไป <coughs> ก็ปลูกประมาณ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ สองร้อย แปดสิบนะครับ สองร้อยแปดสิบต้น สองร้อยแปดสิบต้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ข้างล่างเป็นเวียดนามทั้งหมด เขาบอกว่าจากที่ผมศึกษาก็ เขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยมันจะเข้าแก่น ดีกว่าไหหลำนะครับ <coughs> แก่นใหญ่กว่าแล้วก็ ต้นโตเร็วกว่า ผมก็มาเปรียบเทียบกันดูว่า เออ อันเนี้ย อ่า ปลูกข้างหลัง เอ่อ ปลูกหลัง ป่าข้างบนนะครับ ป่าข้างล่างเนี่ย เวียดนามเนี่ย เวียดนามปลูกหลังปีหนึ่งนะ แต่ว่าต้น ที่ผมสังเกตดู มันก็ต้นเท่ากันนะครับ เกือบจะเท่ากัน หรือใหญ่กว่าด้วยซ้ำเป็นบางต้นนะ มันก็ไม่แน่นอนหรอกครับ บางต้นมันก็ไม่โต บางต้นมันก็โต โตก็โตเยอะเนาะ เหมือนคนนั่นแหละผมว่า เออ คนมันก็มีคนเล็กนะ คนตัวเล็กตัวเตี้ย ตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าส่วนมากนะ ส่วนมากมันก็โต โตเยอะกว่าอยู่ นิดหนึ่งนะครับ เยอะกว่า เวียดนามจะโตเยอะกว่าพยุง อ่าไหหลำนะครับ เนี่ย อันนี้สี่ย่างเข้าห้า ห้าปีนะ สี่ปีย่างเข้าห้าปี ข้างบนเนี่ย <coughs> ส่วนข้างล่างก็ อ่า สี่ปีนะครับ สามย่างเก้าสี่นะครับ ข้างล่าง ปลูกหลังปีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เออเนี่ย อันนี้ เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ เป็นพุ่มแบบนี้ ทำยังไง ถ้าเกิดผมตัดตอนนี้ ผมว่าคงไม่รอดแรงแน่นอนนะครับ เอาให้มันใหญ่กว่านี้ ให้มันรกกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตัดมัน เพราะว่าถ้าสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปตัดเนี่ย มันจะชะงักไปทันทีนะครับ จะตัดแต่งกิ่งเราควรพิจารณาตรงไหนก็ พิจารณา ตรงว่ามันอุดมสมบูรณ์ไหมนะ ถ้าเราตัดไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ ไม้มันชะงักได้นะครับ จากที่ผมทำมา อันนี้แชร์ประสบการณ์นะครับ บางต้นมันก็ ชะงักไปเลย ไม่โต นะ ต้องรออีกหนึ่งปีให้มัน แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วค่อยตัด อย่างพวกเนี้ยเนี่ย ผมเพิ่งตัด แต่ก่อนมันไม่มีนะ มี ไม่มีเนี่ย เพิ่งตัดปีนี้นะครับ เนี่ย แต่ก่อนไม่มีเกิดมาแบบนี้นะครับ เพิ่งตัดปีนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันไม่แตกกิ่งออกมาเรา <coughs> ไม่แตกกิ่งออกมาเราก็ไม่ต้องตัดมันนะ เนี่ยจะตัดปีนี้ทั้งหมด แต่ว่าต้นมันจะใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราไปตัดบ่อยๆเนี่ย ไม่ดีนะผมว่า จากที่ผม <coughs> เคยทำแล้วสังเกตนะครับ ไม่ดีนะครับ ตัดบ่อยๆ อย่างน้อยก็ปีละครั้งหรือ เอ่อ สองปีอย่างเงี้ย เออ ผมว่าน่าจะพอดี <coughs> สองปี สองปีน่าจะพอดี สำหรับบางต้น เนี่ย อันนี้ก็ยังนะครับ ยัง ให้มันเลี้ยง ลำต้น